สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานเปิดสัมมนาวิชาการเฉลิมพระเกียรติเรื่องจดหมายเหตุเยอรมันและการเปิดตัวของหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์ครั้งที่ 7 วันนี้เวลา 8:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก ทรงเป็นประธานเปิดสัมมนาวิชาการประจำปีเฉลิมพระเกียรติพลเอกหญิงศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 69 พรรษา 2 เมษายน 2567 เรื่องจดหมายเหตุเยอรมันและการเปิดตัวของหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์ครั้งที่ 7 โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติจัดขึ้น โอกาสนี้ทรงแสดงปาฐกถาพิเศษเรื่องจดหมายเหตุเยอรมันทรงถ่ายทอดพระประสบการณ์ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนหอจดหมายเหตุหอสมุดและสถาบันการศึกษาของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในหลายโอกาสการใช้และเนื้อหาของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ไทยจากมุมมองของเยอรมนีตลอดจนความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเยอรมนีในอดีตถึงปัจจุบันอาทิ เอกสารบันทึกระหว่างข้าราชการระดับสูงของราชอาณาจักรไบเอิร์นกับปรัสเซียเรื่องการเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนรัฐไบเอิร์นในปี 2450 แต่ไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินเนื่องจากทรงพระประชวรอยู่ที่กรุงเบอร์ลิน ภาพถ่ายและเอกสารเรื่องการเสด็จพระราชดำเนินเยือนบ้านเด็กกำพร้านครมิวนิกของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปี 2509 หลังทรงแสดงปาฐกถาพิเศษทรงร่วมการสัมมนาในหัวข้อการเปิดตัวของหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์ครั้งที่ 7 งานแปลเอกสารสำคัญจากเกาหลีใต้จีนฝรั่งเศสเวียดนามและสหรัฐอเมริกา วิทยากรจากโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยสตรีอีฮวาเกาหลีใต้ และมหาวิทยาลัยปารีส1ซอร์บอนนำเสนอผลงานแปลเอกสารทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเก็บรักษาอยู่ในหอจดหมายเหตุทั่วโลก ซึ่งนักวิชาการอาวุโสและหัวหน้าโครงการวิจัยนำเสนอที่มาและลักษณะพิเศษของเอกสาร การแปล และเนื้อหาของเอกสาร โดยคำนึงถึงบริบทเฉพาะของแต่ละประเทศ ทั้งนี้หอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์เป็นโครงการในพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2535 ในชื่อโครงการจดหมายเหตุต่างประเทศ กองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษา ต่อมาได้รับพระราชทานนามใหม่เป็นหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์เมื่อปี 2565 ตั้งขึ้นเพื่อรวบรวมและจัดเก็บเอกสารที่เกี่ยวกับประเทศไทยจากหอจดหมายเหตุของต่างประเทศอาทิ สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส รัสเซีย เยอรมนี และจีน ทรงมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนและการวิจัยของอาจารย์โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า และทรงมีพระราชประสงค์ที่จะเปิดและพัฒนาบริการให้นักวิชาการ อาจารย์ นิสิต นักศึกษาระดับปริญญาตรี โทและเอก รวมถึงผู้สนใจสามารถค้นอ่านและนำเอกสารดังกล่าวไปใช้ได้อย่างทั่วถึง ซึ่งโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ดำเนินการตามพระราชดำริ และจัดสัมมนาทางวิชาการประจำปี ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 4 นอกจากเป็นการเฉลิมพระเกียรติแล้ว ยังเป็นการเผยแพร่ต้นแบบความเป็นทหารวิชาการ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างสถาบันการศึกษา ซึ่งมีทั้งนักวิชาการอาจารย์ รวมถึงนิสิตนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาทั้งของทหารและพลเรือน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดงานประชุมวิชาการสภากายภาพบำบัด 2567 เวลา 15:05 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพารากอนฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน ทรงเปิดงานประชุมวิชาการสภากายภาพบำบัด 2567 ภายใต้แนวคิด มุ่งสู่คุณภาพชีวิตที่เหนือกว่า Driving Toward Quality of Life and Beyond ในโอกาสครบรอบ 20 ปีการสถาปนาสภากายภาพบำบัด เพื่อเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบวิชาชีพกายภาพบำบัด การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างเครือข่ายนักกายภาพบำบัด และบทบาทของวิชาชีพกายภาพบำบัด ในงานมีนิทรรศการประวัติวิชาชีพกายภาพบำบัดในประเทศไทยที่ดำเนินมากว่า 70 ปี การก่อตั้งสภากายภาพบำบัดและราชวิทยาลัยกายภาพบำบัดแห่งประเทศไทย ผลงานนวัตกรรมทางกายภาพบำบัดและเทคโนโลยีของวิชาชีพกายภาพบำบัดในอนาคต การอบรมสัมมนาและปาฐกถาพิเศษส่งเสริมให้ประชาชนทุกช่วงวัยเคลื่อนไหวร่างกายอย่างถูกวิธีเพื่อให้ห่างไกลจากอัมพาตภาวะติดเตียง ปัจจุบันประชากรไทยทุกช่วงวัยกำลังเผชิญปัญหาสุขภาพอาทิ การหกล้มในกลุ่มผู้สูงอายุออฟฟิศซินโดรมในกลุ่มวัยทำงานและภาวะกระดูกสันหลังคดในกลุ่มเด็กเยาวชนจากการใช้ร่างกายที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคตามหลักวิชากายภาพบำบัดจึงมีความสำคัญ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน วันนี้เวลา 6:51 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัข 3 ตัว ในการนี้ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์เพื่อวางยาสลบและคงภาวะการสลบให้กับสุนัขและทรงติดตามสัญญาณชีพเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยตลอดการผ่าตัดอย่างใกล้ชิดด้วยทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพอนามัยของสัตว์ที่เจ็บป่วยที่เข้ามารับการรักษาโดยตลอด เมื่อมีสัตว์เลี้ยงของประชาชนและสัตว์ไร้ที่พึ่งที่เจ็บป่วยด้วยโรคหรืออุบัติเหตุต่างๆที่ต้องให้ความช่วยเหลือชีวิตเร่งด่วนจะทรงนำความชำนาญจากพระประสบการณ์พระปรีชาสามารถทางวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้ความช่วยเหลือแก่สัตว์ที่เจ็บป่วยได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้หลังการผ่าตัดทรงติดตามอาการของสัตว์ทุกตัวที่ทรงรักษาให้เป็นไปตามแผนการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ทรงมีพระปณิธานและทรงให้ความสำคัญกับการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยโดยเร็วจึงโปรดให้มีการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์และจัดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนในพื้นที่ต่างๆภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการฉีดวัคซีนและการผ่าตัดทำหมันให้กับสัตว์ถือเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะป้องกันการแพร่กระจายของโรคพิษสุนัขบ้าและควบคุมประชากรสัตว์ที่มีมากเกินความดูแลได้เป็นอย่างดี ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีประจำปีการศึกษา 2566 วันนี้เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีประจำปีการศึกษา 2566 ที่หอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีตำบลคลอง 6 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี มีผู้เข้ารับปริญญาบัตรจำนวน 4,301 ราย โอกาสนี้องคมนตรีมีโอวาทความตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายเมื่อจะออกไปประกอบอาชีพการงานย่อมปรารถนาความเจริญมั่นคงในชีวิตอันเป็นเป้าหมายที่แต่ละคนคงจะได้ตั้งไว้เป็นหลักชัย การจะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวนั้นมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนอยู่กล่าวคือต้องมีความหมั่นขยันในกิจการงานที่สุจริตต้องรู้จักรักษาทรัพย์และประโยชน์ทั้งปวงที่ได้รับจากการประกอบกิจการงานต้องคบหาสมาคมกับคนดีมีคุณธรรมและต้องดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมกับภาวะฐานะตามเป็นจริง แนวทางปฏิบัติทั้งนี้นอกจากจะช่วยให้บุคคลสามารถสร้างตัวสร้างฐานะได้อย่างมั่นคงแล้วยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมและชาติบ้านเมืองอันจะนำมาซึ่งความเจริญมั่นคงในชีวิตอย่างยั่งยืนด้วย